สำหรับความคืบหน้ากับเรื่องของแผ่นดินไหวที่ ตุรกีหรือว่าทูเคียแล้วก็ซีเรียนะคะตอนนี้ยอดของผู้เสียชีวิตที่ได้รับการยืนยันนะคะเอาตัวเลขยืนยันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35,200 กว่ารายด้วยกันนะคะ
ครับ
เยอะที่สุดเนี่ยคือที่ตุรกีนะคะแล้วก็ที่ซีเรียก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 ที่ตุรกีก็อยู่ที่ 31,000 กว่ารายด้วยกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นที่ตุรกีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยในตุรกีเริ่มยุติปฏิบัติการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากใต้ซากปรักหักพังแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้มันผ่านมา 8 วันแล้วแต่เขาอาจจะเน้นหนักไปที่เรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหลังจากนั้นนะคะเป็นการฟื้นฟูเน้นไปที่ตรงนั้นมากกว่าเนี่ยนะคะโดยต่อจากนี้ปฏิบัติการฟื้นฟูและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นหลักในการดำเนินการทั้งความช่วยเหลือจากรัฐบาลตุรกีแล้วก็องค์กรนานาชาติทั้งสหประชาชาติองค์การอนามัยโลกกาชาดสากลแล้วก็ธนาคารโลกนะคะด้านของความปลอดภัยค่ะตำรวจและก็ทหารทูเคียจะเริ่มประจำการและออกลาดตระเวนตามพื้นที่ภัยพิบัติเพื่อป้องกันการปล้นสะดมนะคะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์การปล้นสะดมเกิดขึ้นด้วยนะคะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลตรงนี้ด้วยขณะที่ด้านเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ค่ะรัฐบาลของทูเคียก็บอกว่ามีอาคารกว่า
อืม
100,000 หลังนะคะได้รับความเสียหายทั่วเขตแผ่นดินไหวของทูเคียมีผู้ประสบภัยประมาณ 1,200,000 คนค่ะที่กำลังอยู่อาศัยในที่พักชั่วคราวเพราะว่าสูญเสียบ้านพักที่อยู่อาศัยอย่างถาวรขณะที่ผู้ประสบเหตุกว่า 400,000 คนต้องอพยพออกจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะขณะที่ความเสียหายทางด้านของเศรษฐกิจจากการประเมินของสมาคมธุรกิจการค้าของทูเคียก็รายงานว่าแผ่นดินไหวในครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายในเชิงธุรกิจที่เป็นเงินไทยประมาณ 2.8 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้เกือบเท่างบประมาณบ้านเรา1 ปีนะ
โอ้ใช่ค่ะ
อืม
หนักหนาสาหัสมากๆเลยนะคะขณะที่ทางซีเรียเองค่ะการช่วยเหลือที่เข้าไปในซีเรียก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้เปิดประชุมฉุกเฉินเกี่ยวกับภัยพิบัติในซีเรียค่ะภายหลังจากความช่วยเหลือจากนานาชาติและการกู้ภัยต้องหยุดชะงักลงเพราะว่ามีเหตุผลทางด้านของการเมืองและความไม่สงบจากการปะทะสู้รบกันในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะคะผู้ประสบเหตุหลายล้านคนกำลังรอความช่วยเหลือที่ไม่เคยได้รับเลยตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อ 8 วันก่อนค่ะเพราะว่าพื้นที่ถูกปิดกั้นและถูกครอบครองโดยกบฏซีเรียนะคะอันนี้เป็นปัญหาสำคัญมากเลยที่ทำให้การช่วยเหลือนั้นเข้าไปไม่ถึงซีเรียนะคะด้านของผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกค่ะทีโดส อัตราฮอมกาเบรเยซุสนะคะได้มีโอกาสพบกับประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาด ของซีเรียนะคะ พร้อมกับขอร้อง เป็นการขอร้องแกมกดดันค่ะ ให้ผู้นำซีเรียยอมเปิดด่านพรมแดนเพิ่มเติม เพื่อให้ความช่วยเหลือนั้นหลั่งไหลเข้าไปยังซีเรียให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งล่าสุดผู้นำซีเรียก็ยอมเปิดด่านพรมแดนเพิ่มอีกค่ะ เพื่อให้ขบวนความช่วยเหลือจากนานาชาติได้เข้าถึงพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวค่ะ
อันนี้ก็ต้องชื่นชมซีเรียเขาเหมือนกันนะ คือเขาอยู่ภาวะสงครามกลางเมืองแล้วก็หลายปีแล้วนะซีเรียนี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้นำอย่างอันอัสซาสก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็มีความกดดันจากหลายประเทศ แต่ว่าเขาก็สุดท้ายก็นี่แหละ ทั้งขอร้องทั้งมีการกดดันในภาคส่วนต่างๆของโลกนะ
อืม
ก็ทำให้เขายอมเปิด2เส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างพรมแดนตุรกีกับซีเรียนะ
ค่ะ
เข้าไปให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว ในบริเวณดังกล่าวซึ่งอยู่ทางเหนือของประเทศนะคุณหนิง
ค่ะ
สองเส้นทางก็คือบัมอันซาลาม และก็อันราอี นะ อันนี้ก็เป็นสองเส้นทางที่เปิดทำให้มันการช่วยเหลือก็ดำเนินไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะเนี่ยก็น่าจะทำให้สถานการณ์ในซีเรียนั้น ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
โอ้นี่นะสงครามกลางเมืองยาวนานมากนะสู้กันอีกคือซีเรียก็กลายเป็นสำลีระหว่างเหล็กของมหาอำนาจของโลก
ค่ะ
นะแต่ว่านั่นแหละครับก็ ทางรัสเซียทางใครต่อใครก็ยังช่วยเหลืออยู่
อืม
นะครับ
ค่ะ